ลืมไปแล้วพี่ โอ้ ผมไม่อยากจำไม่ใน story สมอง เป็นเรื่องที่แบบแม่งสารเลวมากไอ้เหี้ย
อยากจำได้ อยากจำได้
ไอ้จำได้ไอ้ตุ๋มด้วย
โอ้โหโดนนี่อะไรพี่หนึ่งโดนไปด้วยอ่ะ
ไอ้ตุ๋มด้วยเด็กดื้อเด็กดื้อ
ฮะ เหรอ
เด็กดื้อนี่เด็กดื้อเด็กดื้อ
เขาถามหาเด็กดื้ออยู่
โอ้ คือว่าคนเดียวไม่พอยังลากไปสับให้เพื่อนสับอีกนะ โอ้โห
เขาเรื่องยาวเนี่ย
โอ้ยาว
โอ้ยาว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 
แม่งกูเงียบอย่างเดียวกูซุ่มดูไกล
น้ำหอมน้ำหอมนะ
ผมไม่เผาผีเขานะ
อย่างเดียว
ไม่ญาติดีไม่เผาผี
แต่บอกพวกทำลายป่าบุกรุกคือโทรไปหาหัวหน้าอุทยานแบบว่าจะเล่นเราให้ตายจะเล่นเราให้ยับอ่ะ
ขนาดนั้นก็เลย
เพราะเราเข้าไปได้ไงที่อย่างนี้ ทำไมมึงตายแน่
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
โทรมาถามไอ้ตุ๋มไอ้ตุ๋มน้องกูน้องกูน้องกระช่างโอ้โหเด็กบ้าไปอีกแล้วไอ้ตุ๋มไอ้ตุ๋มทีกะทีรู้จักไหม ไอ้ตุ๋มน้ำ
เขาเกลียด
พวกกะทีไอ้ตุ๋มน่ะ
อ้าวไงท้องไงท้อง
มันก็อยู่น้องๆเลิกกัน
พวกพี่แมวพวกอะไรพวกนั้นอ่ะ
ไอ้ซีไอ้ตุ๋มไอ้คิด
ได้
นู่นลอยไปนู่นดิลอยไปนู่นไปนู่นน่ะ
ไอ้ซี
แล้วก็ขึ้นตรงนู้นไป
ไอ้คิด คิดดาวเหนือ
ก็ลอยเมื่อเช้าไอ้
ทีมงานเจ้าการอีก
นิดหน่อยมันลอยไป
ไอ้สิมัน
ก็ไม่มันก็พัวพันกันอยู่แล้ว
เข้าใจชีวิตแหละมันก็รู้มันก็ขับรถเที่ยว
แต่ถ้าให้ปลอดภัยต้อง พี่ไปด้วย มันก็ขับรถเที่ยวมันก็รู้
เฮ้ยน้ำแค่นี้เอง
อยู่กลางอยู่กลาง
แต่เราอยู่อนาถาเราไม่สนใจใคร
ระวังท้ายน้ำนะพี่ มีขี้ผมอยู่ เมื่อเช้าผมไปขุดมา
โอ้ไอติมเป็นไงบ้างครับเพื่อน
เฮ้ยสองคนไม่น่าลอยนะ
ทำก็ทางชาวบ้านหรอก็ทางชาวบ้าน
ดูเขาสนุกหรือเขาเครียดอะนะ ฮะเขาสนุกเขาเครียดวะ
ดูหน้าแล้วเหมือนไม่มีความสุข
อันนี้มือขวา
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ที่ไหนข้างหน้าเป็นน้ำตกนะน้ำตกนะน้ำตกนะ
ที มือขวา
เลยจริงจริง
ไปกับไปปานี้ไม่ได้เกิดหรอกมาอยู่นี่เกิดมันเป็นเจ้าแม่ดัง
โอเค เดี๋ยว
เขาให้เลือกกันนะจะอยู่จะไป
ไปอยู่กับตาชูไม่ได้ดังหรอกมาอยู่นี่เป็นเจ้าแม่เลยใครๆเขาก็รู้
ไม่ใช่ถ้าอยู่ที่เดิมเขาเน้นท่องเที่ยวอยู่เนี่ยมันชาวบ้าน
อันนี้ดิ
ชาวบ้านอาบน้ำ
อยู่นี่เห็นชาวบ้านเลย
รู้จักเจ้าแม่
ถ้าอยู่วิชูก็เป็นนักท่องเที่ยวมีระดับไปแล้ว